หกสิบห้าเห็นไหมขาดตังค์อีกแล้ว
นี่
<laughs> ขอบคุณครับเจ็ดสิบ
ไหนขอดูมะนาวหน่อย
พันห้าบาท
เอาเนี่ยเนี่ยดู
ของยายก็สี่สิบห้าอาทอนมา
เหมือนกันแหละตรงไหนก็ได้เหมือนกันแหละ
เอาเลยในนั่น
เอ้ยดูมะนาวถุงละสามสิบนะดู
เริ่มไม่เป็นเนาะเริ่มไม่เป็นละเหมือนกัน
มาห้าบาทคืนเขา
มามาใกล้ๆนี่
ให้ดูเฉยๆขอบคุณครับ
ถุงละสามสิบ อันนี้เมี่ยงยาย เมี่ยงยายขายพวงละสิบห้า
ห้าบาท
ไปอยู่ในนู้นไปแล้วพวง
กล้วยยี่สิบ
กล้วยยี่สิบเป็นกล้วยหอมอ่ะ
กล้วยหอมใหญ่มาก
จ่ายหมดแล้ว
นี่เลยยาย
จ่ายหมดแล้ว
ใจหมดแล้ว
จ่ายหมดแล้ว
แค่แบงค์ห้าสิบน่ะทอนให้เขาห้าบาท
ยายบอกให้ชิมได้ด้วยดูดิ
เอาลองชิม
ไม่เป็นไรหนูซื้อไปแล้ว นี่
เผือกก็น่ากินแต่ไม่มีใครทำ
เอาไหมล่ะ ใครจะทำล่ะ ถ้าเขาทำเองนะ บายบายสิลูก แม่ได้เสื้อไปแล้วนี่
พ่อรวยกับใครเลยพี่นนท์
แม่ได้เสื้อ น้องนนท์ได้ผ้าขาวม้า
ให้พ่อมีเหรียญเยอะกว่าใคร
แม่ได้เสื้อแล้วนนท์ได้ผ้าขาวม้า
ไหนอะ นี่ไง ว้าวใช่ไหมว้าวไหมพ่อ
มาไปสวัสดีคุณยายก่อนเร็วไป
นี่สวยเร็วขอดีดูยายสวย
สวัสดีครั
ขอบคุณคร บ
บ จะอะไรอีกไหม
โชคดีนะคะเดิน
ค่ะขอบคุณ
ค่
ทาง
ค่ะ
ะ
ปลอดภัยค่ะ
จะอะไรอีกอ่ะ อันนั้นมันเสื้อผู้หญิง เสื้อต้องแม่ใส่
ของพี่นนท์ได้นี่ไปแล้วผ้าขาวม้าลูก
นั่นน่ะมะฮ่อมก็มีนะมะฮ่อมเด็กอ่ะ
นี่นี่นี่มะห้อมนั่นหนูสวยน่ะ
นี่
จะดูเหรียญจะดูเหรียญที่ติดกระดุมเสื้อ
มะฮ่อมเด็ก
อ๋อ
ดูเหรียญที่ติดกระดุมเสื้อที่ปีนอยู่เนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ